สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม หนึ่ง คันนะครับ Toyota vios นะครับ สองพันสี่ หนึ่งจุดห้า ออโต้ตัวท็อปนะครับ สวยมากเลยนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่แถวปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้ภายในถือว่าสมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้ตัวท็อประบบไฟฟ้า ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เปิดไปที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจอย่างไรก็รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ยังดูดีสะอาดอยู่เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่ประหยัดแล้วก็เป็นรถรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Toyota ราคานี้น่าสนใจมากๆนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมการซ่อมบำรุงดูแล สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ใน Vios Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้อะไหล่ก็หาง่ายครับ ซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงประหยัดน้ำมันเครื่อง พันห้าร้อย ตัวนี้เป็นตัวท็อป ถ้าสนใจลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ สวยเลยตัวท็อป มีรอยบ้างครับตามกาลเวลา แต่ก็ถือว่าสภาพโดยรวมน่าใช้น่าจับครับ ราคาแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ในรุ่นปี สองพันสี่ นะครับ ต้องบอกว่าราคากับปีนี้ค่อนข้างจะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบปีเทียบราคานะครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า ก็ต้องขออภัยนะครับ ลงไปคลิปหนึ่งเมื่อเช้า เสียงมันซ้อนครับ ขออนุญาตซ่อมนะครับ รุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับ พิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรหาเลยนะครับ